ปลื้มที่สุดดาราสาวเพียงคนเดียวที่แม่ชมนั้นกรี๊ดหนักมากค่ะ เรียกได้ว่าสำหรับแม่ชมนั้นก็เป็นซุปตาเบอร์หนึ่งของเมืองไทยเหมือนกันล่ะค่ะ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่น่ารักและอบอุ่นมากๆสำหรับครอบครัวของซุปตาตัวแม่อย่างสาวชมพู่อารยา กับสามีนักธุรกิจหมื่นล้านอย่างน็อตวิศรุตค่ะ หลังจากที่ได้วิวาห์และมีโซ่ทองคล้องใจด้วยกันแล้ว2คน นั่นก็คือฝาแฝดอย่างสายฟ้าพายุที่กำลังอยู่ในวัยน่ารัก และเป็นขวัญใจของชาวโซเชียลทั้งประเทศ แน่นอนว่าสาวชมพู่นั้นสวยยืนหนึ่งในเรื่องของแฟชั่น การแต่งตัวที่จัดได้ว่าขึ้นเทรนด์แถมทันสมัยด้วยล่ะค่ะ หลายคนคงจะยังไม่ทราบกันว่า แม่ชมเธอก็มีแฟนคลับเยอะแยะเหมือนกันทั้งประเทศ แม่ชมเองเธอมีไอดอลสาวเป็นของตัวเองด้วยนะคะ สาวคนนั้นก็คือนางเอกตลอดกาลอย่างกบสุวนันท์นั่นเองค่ะ